ยุทธการปฐมเจดีย์บุก สิบสาม รังอิทธิพลเขย่าขวัญมาเฟียนครปฐมจับกุมผู้ต้องหา สี่ คน ยึดปืนทองคำผู้มีอิทธิพล คดีคนร้ายยิง สิบตำรวจตรี ดับคาที่ คดีรุนแรงกว่า ยี่สิบ คดี ยึดอาวุธปืนได้มากถึง ยี่สิบห้า กระบอก พร้อมกระสุนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นัด ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกปฏิบัติการกวาดล้างครั้งสำคัญ ที่เขย่าขวัญวงการผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐม หลังเหตุอาชญากรรมต่อเนื่องหลายคดี โดยเฉพาะคดียิง สิบตำรวจตรี สหชาติถึงสุขเสียชีวิต นี่คือยุทธการปฐมเจดีย์การรวมพลังของตำรวจกองปราบ ที่พันตำรวจเอก ภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วง ยศในขณะนั้น ผู้กำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปราม ท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันเลยครับ จังหวัดนครปฐมเผชิญกับสถานการณ์อาชญากรรมที่น่าเป็นห่วง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคดีรุนแรงกว่า ยี่สิบ คดี โดยเฉพาะคดีที่คนร้ายยิง สิบตำรวจตรี สหชาติถึงสุข เสียชีวิตเมื่อกลางดึกวันที่ สิบ พฤษภาคม นอกจากนี้ยังมีการใช้อาวุธปืนยิงกันจนมีผู้เสียชีวิตในพื้นที่อีกหลายครั้ง สถานการณ์ที่คุกคามชีวิตประชาชน ทำให้ตำรวจกองบังคับการปราบปรามต้องเข้ามาจัดการ เวลา ห้านาฬิกา ของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตำรวจกองบังคับการปราบปราม ได้ส่งกำลังตำรวจคอมมานโดกว่า สองร้อยยี่สิบ นาย พร้อมยานพาหนะ สามสิบ คัน ได้เข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายผู้มีอิทธิพล และมือปืนรับจ้างในนครปฐมพร้อมกัน สิบสาม จุด การวางแผนดำเนินการอย่างลับๆ โดยไม่แจ้งตำรวจท้องที่ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เป้าหมายสำคัญเหล่านี้ล้วนเป็นบ้านของบุคคลที่มีชื่อเสียง ตั้งแต่นักการเมืองระดับประเทศ และคนสนิทของผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ ผลการปฏิบัติการภายใต้ชื่อ ยุทธการปฐมเจดีย์ประสบความสำเร็จอย่างสูง เจ้าหน้าที่ยึดอาวุธปืนได้มากถึง ยี่สิบห้า กระบอก ปืนสั้น สิบเก้า กระบอก ปืนยาว หก กระบอก พร้อมกระสุนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นัด แมกกาซีน เสื้อเกราะวิทยุสื่อสาร โพยพนันบอล และป้ายทะเบียนรถอีกมากมาย และจับกุมผู้ต้องหา สี่ คน รวมถึงการยึดอาวุธปืนหลายกระบอก เพื่อนำมาตรวจสอบประวัติ โฆษกจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด แถลงว่า อาวุธปืนทุกกระบอกจะถูกส่งไปยิงทดสอบเพื่อหาความเชื่อมโยงกับคดีอาชญากรรมในพื้นที่ ปฏิบัติการนี้ตอกย้ำว่า ตำรวจจะไม่ยอมให้ใครอยู่เหนือกฎหมาย นี่คือความสำเร็จของตำรวจกองบังคับการปราบปราม และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการคืนความสงบสุขให้กับจังหวัดนครปฐมหากท่านชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ กันด้วยนะครับ